คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP สูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่2กรกฎาคมเนาะเพื่อนๆคะเมื่อวานเราปังสุดๆเลยนะคะเรามาดูผลกันก่อนเนาะ พิเศษนะคะเพื่อนๆ281นะคะแล้วก็00เนาะ81เราเข้าตรงๆเลยนะคะ ส่วน00เราไม่เข้าเนาะรอบปกตินะคะ275แล้วก็มาอีกรอบนึงนะคะ81นะคะเพื่อนๆ75เราไม่เข้า81เราเข้าตรงๆอีกรอบนึงมาดูผลรางวัลของ VIP นะคะเพื่อนๆ662แล้วก็05นะคะเพื่อนๆ62นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข6ก็จะเข้า62เนาะส่วน05ไม่เข้านะคะ เพื่อนๆคะเรามาดูกันต่อของวันที่2เดือนกรกฎาคมนะคะเพื่อนๆเลขเด่นจะเป็นเลข5กับเลข9นะคะสำหรับสูตรวัดดวงรวม3นอยนะคะเพื่อนๆจะนำเลขนะคะแนวทางที่ตั้มให้ไปเล่นฮานอยอื่นๆก็ได้เนาะเลข5นะคะมี50นะคะ51 54 58นะคะแล้วก็59ค่ะ ส่วนเลข9นะคะมี90 91 93 94แล้วก็97นะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆคือเลข2เนาะมี20นะคะ21 24นะคะ25แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ28นะคะเพื่อนๆสายวิ่งรูดค่ะวิ่งเลข5รูดเลข9นะคะ ต้อมจะเน้นสูตรวัดดวงให้5ชุดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ50ค่ะ54 91 94นะคะแล้วก็24ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะต้อมพารวยขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย